สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TANIN Podcast วันนี้เรามีข่าวด่วนมากจากตะวันออกกลางครับ ข่าวที่อาจเขย่าสมดุลอำนาจทั้งภูมิภาค ใช่ครับ รัสเซียกับยูเครน หรือจีนกับไต้หวัน อาจเป็นสมรภูมิหลักที่ทั่วโลกจับตา แต่ถ้ามองในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ลึกๆ ตะวันออกกลางนี่แหละ คือจุดที่ผลประโยชน์ซ้อนกันมากที่สุด ระหว่างอเมริกา รัสเซีย จีน และอิหร่าน หัวข้อของเราวันนี้ก็คือ ซาอุดีอาระเบียจ่อได้เครื่องบินรบ F-35 จากสหรัฐ แล้วฝั่งอิหร่านกำลังจะเดือดหรือไม่ ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะเจ้า F-35 มันไม่ใช่เครื่องบินรบธรรมดาเลยครับ มันคืออาวุธลับระดับยุทธศาสตร์ของอเมริกา ที่ก่อนหน้านี้ขายให้เฉพาะอิสราเอลเท่านั้นในตะวันออกกลาง และอยู่ดีๆ วันนี้มีข่าวว่าซาอุจ่อได้ F-35 จากเพนตากอน ผ่านขั้นตอนสำคัญแล้วเหลือแค่การอนุมัติทางการเมืองสุดท้ายเท่านั้น ฟังดูเหมือนดีลอาวุธธรรมดาใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ มันไม่ธรรมดาเลย เพราะมันหมายถึงว่าอเมริกาอาจกำลังพลิกเกมในภูมิภาคที่ละเอียดอ่อนที่สุดของโลก ในตอนนี้ผมจะเล่าให้ครบครับ ทั้งข่าวล่าสุดจากสำนักใหญ่อย่าง Reuters Al Jazeera CNN รวมถึงมุมมองเชิงลึกของแต่ละฝ่าย และแน่นอนความคิดเห็นส่วนตัวของผมว่าดีลนี้มันจะสร้างสมดุลหรือจุดชนวนใหม่กันแน่ ไปเริ่มกันเลยครับ
เอาล่ะครับเข้าสู่ส่วนของข่าวล่าสุดกันก่อนเลย สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้เองว่า ซาอุดีอาระเบียได้ยื่นคำขออย่างเป็นทางการ ขอซื้อเครื่องบินรบล่องหน F-35 Lightning II จากสหรัฐอเมริกา โดยจำนวนที่ระบุในเบื้องต้นคือสูงสุดถึง 48 ลำครับ แล้วล่าสุดเพนตากอนหรือกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ ก็ผ่านการพิจารณาขั้นสำคัญของดีลนี้แล้ว พูดง่ายๆ คือมันผ่านด่านเทคนิค ด่านความปลอดภัย และการประเมินเชิงยุทธศาสตร์ของกองทัพอเมริกาเรียบร้อย แต่อย่าเพิ่งคิดว่ามันจบแล้วนะครับ ตอนนี้ดีลนี้ยังไม่ใช่ดีลที่เสร็จสมบูรณ์ เพราะยังต้องผ่านการอนุมัติจากทั้งรัฐบาลสหรัฐ ประธานาธิบดี และสภาคองเกรส ซึ่งแน่นอนครับ นั่นคือด่านใหญ่สุดท้าย เพราะประเด็นนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการขายอาวุธ แต่มันโยงไปถึงการเมืองภายในอเมริกาด้วย อย่างแรกเลย ฝั่งสภาคองเกรสหลายคนยังไม่เห็นด้วย เพราะพวกเขามองว่าซาอุดีอาระเบียยังมีปัญหาด้านสิทธิมนุษยชน โดยเฉพาะกรณีจามานคาโชกี นักข่าวที่ถูกสังหารในสถานกงสุลซาอุที่อิสตันบูลเมื่อปี 2018 ซึ่งเรื่องนั้นยังคาใจคนอเมริกันจำนวนมาก อีกอย่างคือมีแรงกดดันทางการเมืองว่า สหรัฐควรขาย F-35 ให้ใครได้บ้าง เพราะเครื่องรุ่นนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีสูงสุดที่อเมริกาไม่เคยเปิดให้ประเทศอื่นในตะวันออกกลาง นอกจากอิสราเอลเท่านั้น อิสราเอลเองก็มีจุดยืนชัดเจนครับว่า อเมริกาต้องรับประกันให้พวกเขายังคงมีความเหนือกว่าทางทหารเชิงคุณภาพ หรือ qualitative military edge หมายความว่าถ้าขาย F-35 ให้ซาอุจริง อเมริกาต้องหาวิธีปรับแต่งหรือจำกัดระบบบางส่วน เพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องของซาอุจะไม่เหนือกว่า หรือเทียบเท่ากับอิสราเอล เพราะงั้นตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เรียกว่าขั้นพิจารณาอนุมัติ ดีลนี้ยังไม่ใช่การเซ็นสัญญา และยังไม่มีการส่งมอบจริง แต่ถือว่าขยับมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญแล้ว เพราะการผ่านเพนตากอนหมายถึงฝ่ายทหารของอเมริกาโอเคแล้ว เหลือแค่การเมืองเท่านั้นที่ต้องไฟเขียว ซึ่งนี่แหละครับที่หลายฝ่ายจับตา เพราะมันอาจเป็นสัญญาณใหญ่ว่า สหรัฐภายใต้รัฐบาลทรัมป์ชุดนี้กำลังจะกลับมาจัดสมดุลตะวันออกกลางอีกครั้ง ผมจะพาไปดูว่า ทำไมดีลนี้ถึงสำคัญขนาดนั้น แล้วอิหร่านกำลังตอบสนองยังไง รวมถึงผลสะเทือนต่ออิสราเอลและอเมริกาเอง เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ขายของ แต่มันคือเกมอำนาจระดับภูมิภาคครับ
ทีนี้หลายคนอาจสงสัยครับว่า ซาอุดิอาระเบียต้องการ F-35 ไปทำไม เพราะเอาจริงๆ ตอนนี้เขาก็มีเครื่องบินรบ F-15 รุ่นใหม่ๆ จากอเมริกาอยู่แล้วนะ คำตอบสั้นๆก็คือ ซาอุไม่ได้มองแค่เรื่องอาวุธ แต่เขามองว่านี่คือจิ๊กซอว์สำคัญของภาพใหญ่ในการพัฒนาประเทศ ถ้าใครติดตามนโยบายของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมาน หรือที่คนเรียกกันว่า MBS เขากำลังขับเคลื่อนโครงการใหญ่ที่ชื่อว่า Vision 2030 จุดมุ่งหมายคือ ลดการพึ่งพาน้ำมัน แล้วเปลี่ยนซาอุให้กลายเป็นประเทศอุตสาหกรรม เทคโนโลยี และศูนย์กลางเศรษฐกิจของภูมิภาค แต่การจะไปถึงตรงนั้นได้ เขาต้องยกระดับความมั่นคงของประเทศให้มากกว่าที่เคย เพราะในภูมิภาคตะวันออกกลาง ถ้าคุณไม่แข็งแรงทางทหาร คุณก็อาจจะไม่มีพื้นที่ให้สร้างเศรษฐกิจเลย เพราะงั้น การขอซื้อ F-35 จึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการก้าวไปอีกขั้น ไม่ใช่แค่ซื้อเครื่องบิน แต่คือการบอกโลกว่าซาอุจะไม่ยอมเป็นผู้ตามอีกต่อไป เราจะเป็นผู้นำภูมิภาคนี้ในทุกมิติ แล้วทำไมต้องเป็น F-35 เพราะมันคือของหรูสุดในวงการยุทโธปกรณ์ตอนนี้ครับ เครื่องรุ่นนี้มีเทคโนโลยี Stealth ล่องหนจากเรดาร์ ระบบเรดาร์อัจฉริยะที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกล และเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องอื่น ๆ เรียกได้ว่าถ้าได้มาเมื่อไหร่ ซาอุจะขยับจากผู้ซื้ออาวุธรายใหญ่ ไปเป็นผู้เล่นทางทหารระดับโลกทันที อีกเหตุผลสำคัญคือ ภัยคุกคามจากอิหร่าน ช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซาอุเจอการโจมตีด้วยโดรน และขีปนาวุธหลายครั้ง ทั้งที่โรงกลั่นน้ำมัน ท่อส่งน้ำมัน และพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะฝั่งเยเมน ซึ่งหลายครั้ง สหรัฐเองก็ยืนยันว่า อิหร่านอยู่เบื้องหลัง เพราะงั้นในมุมมองของซาอุ F-35 คือการป้องกันตัวเองเชิงรุก คือถ้าคุณมีของแบบนี้ศัตรูจะคิดหนักก่อนจะยิงอะไรใส่คุณ และในเชิงสัญลักษณ์ มันยังเป็นการส่งข้อความชัดเจนว่า เราพร้อมจะเล่นในระดับเดียวกับอิสราเอล แต่ต้องเข้าใจตรงนี้ครับ การได้กับการใช้จริง มันคนละเรื่องเลย เพราะถึงแม้จะอนุมัติให้ซื้อจริง ซาอุก็ยังต้องผ่านขั้นตอนอีกยาวมาก ตั้งแต่การฝึกนักบิน การสร้าง supply chain สำหรับอะไหล่และการบำรุงรักษา ไปจนถึงระบบสนับสนุนด้านเทคนิคและเทคโนโลยี เครื่อง F-35 ไม่ใช่แค่ซื้อมาขับได้เลย แต่มันคือระบบทั้งหมดที่ต้องพัฒนาไปพร้อมกัน ดังนั้นถ้ามองในระยะสั้น ดีลนี้อาจยังไม่เปลี่ยนสมดุลทันที แต่ในระยะกลางถึงยาว มันคือสัญญาณว่าซาอุจะกลายเป็นมหาอำนาจใหม่ในตะวันออกกลางแน่ ๆ ครับ ผมจะพาไปดูอีกฝั่ง อิหร่านเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้ ทำไมสื่อของเขาถึงใช้คำว่าการยั่วยุ แล้วเขามีไพ่ตอบโต้อะไรอยู่ในมือบ้าง
ทีนี้ถ้ามองจากอีกฝั่งของภูมิภาค แน่นอนครับว่าประเทศที่เดือดที่สุดกับข่าวนี้ คงหนีไม่พ้นอิหร่าน ถึงตอนนี้ยังไม่มีแถลงอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลเตหะรานว่าจะตอบโต้อย่างไร แต่บรรยากาศในฝั่งอิหร่านตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มระอุขึ้นชัดเจน หลายสำนักข่าวในอิหร่าน เช่น Tasnim News หรือ Press TV เริ่มพูดถึงดีลนี้ในเชิงว่านี่คือการยกระดับภัยคุกคามโดยตรง ต่อความมั่นคงของอิหร่าน แล้วถ้าไปดูข้อมูลล่าสุดจาก Reuters จะเห็นว่ามันมีบริบทสำคัญที่มาพร้อมกันพอดีครับ เพราะเมื่อไม่กี่วันก่อน IAEA หรือองค์การพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ เพิ่งออกแถลงเรียกร้องให้อิหร่าน เพิ่มความร่วมมืออย่างจริงจัง กับผู้ตรวจสอบด้านนิวเคลียร์ของสหประชาชาติ พูดง่ายๆ คือ โลกตะวันตกเริ่มกดดันอิหร่านมากขึ้น ทั้งในเรื่องนิวเคลียร์และเรื่องขีปนาวุธ เพราะงั้นเมื่อข่าวดีล F-35 ของซาอุออกมา ฝั่งอิหร่านก็เลยมองทันทีว่านี่มันคือการโอบล้อมทางยุทธศาสตร์ เพราะซาอุไม่ได้เป็นแค่เพื่อนบ้านธรรมดา แต่เป็นคู่แข่งโดยตรง ทั้งในเชิงศาสนา ซุนนีชีอะห์และในเชิงอำนาจภูมิภาค โดยเฉพาะในเยเมน ซีเรีย อิรัก ถ้าซาอุได้ F-35 จริง นั่นหมายถึงว่าเหนือฟ้าของอิหร่านจะมีเครื่องบินที่เรดาร์ตรวจจับแทบไม่ได้ แถมเป็นเทคโนโลยีอเมริกันรุ่นล่าสุด ซึ่งแน่นอนครับ ไม่มีทางที่เตหะรานจะนิ่งเฉย แต่คำถามคือ เขาจะตอบโต้อย่างไง ถ้ามองในมุมเชิงยุทธศาสตร์ อิหร่านมีอยู่หลายทางเลือกครับ 1. คือการตอบโต้เชิงสัญลักษณ์ เช่น ออกแถลงการโจมตีวาทกรรม ใช้สื่อของรัฐสร้างกระแสว่าซาอุกำลังยั่วยุ เพื่อปลุกกระแสภายในประเทศและในกลุ่มพันธมิตร เช่น ฮิสบุลเลาะห์หรือกลุ่มในเยเมน 2. การเพิ่มศักยภาพขีปนาวุธ อิหร่านอาจเร่งพัฒนาหรือทดลองยิงขีปนาวุธรุ่นใหม่ เพื่อแสดงพลังเหมือนที่เคยทำหลังถูกสหรัฐคว่ำบาตรในอดีต 3. การเสริมพันธมิตรทางทหาร โดยเฉพาะกับรัสเซียและจีน ซึ่งทั้งสองประเทศนี้มีความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์กับอิหร่านอยู่แล้ว และก็มีแนวโน้มสูงว่าจะใช้ประเด็น F-35 เป็นข้ออ้างในการขยายความร่วมมือ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือการตอบโต้ของอิหร่านอาจไม่จำเป็นต้องเป็นการยิงกันตรงๆ เพราะในยุคนี้การเล่นเกมช้าก็อาจได้ผลกว่า เช่น การเพิ่มแรงกดดันทางการทูต การปั่นราคาน้ำมันในตลาดโลก หรือแม้แต่การส่งสัญญาณทางอ้อม ผ่านพันธมิตรในเยเมนหรือซีเรีย ทั้งหมดนี้คือการตอบโต้แบบนิ่ม แต่มีผลจริงในทางภูมิรัฐศาสตร์ ดังนั้นเวลาสื่อบางเจ้าพูดว่าอิหร่านเดือด มันอาจไม่ได้หมายถึงจะยิงทันที แต่อาจหมายถึงอิหร่านเริ่มคำนวณเกมใหม่ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองในภูมิภาค และที่สำคัญคือ ยิ่งอเมริกาขยับไปทางซาอุมากเท่าไหร่ ฝั่งอิหร่านก็จะยิ่งหันไปพึ่งรัสเซียและจีนมากขึ้นเท่านั้นครับ ผมจะเล่าต่อว่าดีลนี้จะส่งผลยังไงต่อสมดุลอำนาจในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะต่ออิสราเอล สหรัฐ และพันธมิตรอาหรับอื่นๆ เพราะนี้อาจเป็นการเริ่มต้นของยุคใหม่ในภูมิภาคนี้เลยก็ได้
กลับมาที่คำถามสำคัญเลยครับ ถ้าซาอุได้ F-35 จริง จะเกิดอะไรขึ้น ก่อนอื่นเลย ถ้าดีลนี้เป็นจริง ซาอุจะกลายเป็นประเทศที่ 2 ในตะวันออกกลางที่มี F-35 หลังอิสราเอล ซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย เพราะมันจะเปลี่ยนการคำนวณทางทหารของทุกฝ่ายในภูมิภาคทันที สำหรับอิสราเอล นี่เป็นประเด็นละเอียดอ่อนมาก อิสราเอลยืนยันต้องรักษาความเหนือกว่าทางทหารเชิงคุณภาพ เสมอ ดังนั้นการขาย F-35 ให้ซาอุ อาจนำไปสู่การเจรจาใหม่ หรือการปรับสมดุลอาวุธ ระหว่างพันธมิตรในภูมิภาค ด้านสหรัฐเอง การอนุมัติดีลแบบนี้ก็ส่งสัญญาณชัดว่า สหรัฐยังต้องการรักษาบทบาทสำคัญในตะวันออกกลาง ในฐานะผู้ขายอาวุธชั้นนำ แต่ก็ต้องแลกกับการเมืองภายใน คอนเกรส ประเด็นสิทธิมนุษยชนที่อาจขวางได้ แล้วปัจจัยที่เราต้องจับตามีอะไรบ้างครับ ผมขอสรุปเป็นข้อๆดังนี้ครับ การอนุมัติขั้นสุดท้ายจากสหรัฐ นี่คือจุดชี้ชะตาจริงๆ คาบิเนต ประธานาธิบดี สภาคองเกรส เงื่อนไขทางเทคนิคและข้อจำกัด สหรัฐอาจใส่เงื่อนไขว่า ส่วนไหนใช้ได้ ส่วนไหนถูกจำกัด เพื่อไม่ให้กระทบความเหนือกว่าของอิสราเอล
ท่าทีของอิหร่านและพันธมิตร กลุ่มอย่างฮูตี้ในเยเมน หรือเฮสโบละในเลบานอน อาจเร่งตอบโต้อย่างหลากหลายรูปแบบ ทั้งโจมตีทางทะเล หรือท่อส่ง หรือการกดดันทางการเมือง เราเห็นตัวอย่างการโจมตี หรือขีปนาวุธจากฝ่ายที่เป็นพันธมิตรของอิหร่านในอดีต การปรับยุทธศาสตร์ของซาอุ คำถามสำคัญคือ ซาอุจะใช้ F-35 อย่างไร เพื่อป้องกันอย่างเดียว หรือจะใช้เชิงรุกเพื่อขยายอิทธิพลภูมิภาค คำตอบนี้จะกำหนดว่าภูมิภาคจะร้อนขึ้นหรือสงบลง ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก น้ำมัน ความไม่แน่นอนทางทหารในตะวันออกกลาง มักสะท้อนต่อราคาน้ำมัน ถ้าความตึงเครียดเพิ่มขึ้น ราคาน้ำมันอาจโยกได้เร็ว ซึ่งกระทบทั้งเศรษฐกิจโลก และประเทศผู้บริโภค สรุปสั้นๆก่อนปิด ได้อาวุธล้ำค่าอย่าง F-35 อาจเป็นตัวเปลี่ยนเกม แต่ไม่ใช่คำตอบเดียวของความมั่นคง สิ่งที่สำคัญกว่าคือ นโยบายการใช้และการจัดการทางการเมือง เมื่อรวมกันแล้ว จึงจะบอกได้ว่าดุลยภาพอำนาจจะเปลี่ยนไปอย่างไรจริง ๆ
เอาละครับ ก่อนจะจบตอนนี้มาลองมองกันตรงๆแบบมุมวิจารณ์กันบ้าง ดีลนี้ฟังดูยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ ซาอุจะได้ F-35 ฟังแล้วเท่สุดๆ แต่ในความเป็นจริงมันก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงเหมือนกัน อย่างแรกเลยสหรัฐเองก็อาจเจอแรงกดดันภายในประเทศ โดยเฉพาะเรื่องสิทธิมนุษยชนของซาอุ ที่หลายฝ่ายในสภาคองเกรสมองว่ายังเป็นจุดอ่อน และอาจไม่เหมาะกับการได้รับเทคโนโลยีระดับสูงแบบนี้ อีกด้านหนึ่ง ซาอุเองก็ต้องรับภาระหนักมาก ทั้งค่าซื้อ ค่าฝึกนักบิน ค่าบำรุงรักษา ระบบโลจิสติกทั้งหมด เครื่องบิน F-35 ไม่ใช่ของที่แค่ซื้อแล้วบินได้เลยครับ มันคือระบบทั้งหมด ต้องมีคนดูแลเทคโนโลยี ต้องมีฐานข้อมูล ต้องมีระบบอะไหล่ ต้องฝึกบุคลากร ถ้าโครงสร้างพวกนี้ยังไม่พร้อม เครื่องบินสุดล้ำอาจกลายเป็นของโชว์มากกว่าของใช้ได้จริง และอย่าลืมครับ ฝั่งอิหร่าน หรือแม้แต่พันธมิตรของอิหร่านในภูมิภาคเช่นฮูตีหรือเฮกซ์โบลละห์เขาอาจไม่ตอบโต้โดยการส่งเครื่องบินรบออกไปสู้โดยตรง แต่อาจเลือกใช้วิธีที่ซาอุเจ็บกว่า เช่น การโจมตีทางโดรน การโจมตีท่อน้ำมัน หรือสงครามตัวแทนที่ตีจากมุมอื่นแทน เพราะสุดท้ายแล้วในสงครามสมัยใหม่ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครมีของแรงกว่า แต่อยู่ที่ใครใช้ของเป็นมากกว่า มุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ผมมองว่าซาอุกำลังขยับจากการป้องกันตัว ไปสู่การเป็นผู้เล่นหลักในภูมิภาคอย่างเต็มตัว F-35 จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจใหม่ คือการประกาศว่าเราพร้อมยืนในระดับเดียวกับอิสราเอล และพร้อมรับมือกับอิหร่าน
ส่วนฝั่งอิหร่านถึงจะถูกบีบ แต่เขายังมีทางเลือกอีกเยอะ ทั้งทางการทูต การสร้างพันธมิตร การยกระดับเทคโนโลยีขีปนาวุธ เพราะอย่าลืมว่าอิหร่านอยู่ในเกมนี้มานาน เขาไม่จำเป็นต้องสู้ด้วยวิธีเดิมๆ สรุปง่ายๆ ดีล F-35 มันคือจุดเริ่มของการจัดเรียงกระดานใหม่ในตะวันออกกลาง และระเบิดลูกใหญ่ยังไม่ถูกจุด แต่ประกายไฟมันเริ่มขึ้นแล้ว แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าใครได้ประโยชน์จากดีลนี้มากกว่ากัน ซาอุ อเมริกา หรือจริง ๆ แล้ว อิสราเอล
สรุปอีกทีนะครับ ดีลซาอุจ่อได้รับ F-35 จากอเมริกา มันไม่ใช่แค่เรื่องเครื่องบินรบ แต่มันคือเกมใหญ่ที่อาจเขย่าภูมิรัฐศาสตร์ทั้งตะวันออกกลาง เพราะถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง ซาอุจะกลายเป็นชาติที่สองในภูมิภาคที่มีเครื่อง F-35 ต่อจากอิสราเอล และแน่นอนครับ ฝั่งอิหร่านตอนนี้กำลังอยู่ในจุดที่ต้องคิดให้หนักว่าจะตอบยังไง และอย่าลืมครับ เรื่องนี้ยังไม่จบ ตอนนี้แค่ผ่านขั้นเพนตากอน แต่ยังต้องรอการอนุมัติจากทำเนียบขาวและสภาคองเกรส ประเด็นที่น่าจับตาคือ จะส่งมอบจริงเมื่อไหร่ เงื่อนไขอะไรบ้าง และฝั่งอิหร่านจะขยับหมากยังไงต่อ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ แล้วอยากรู้ต่อว่าดีลนี้ จะกระทบกับอะไรอีกบ้าง เช่น ราคาน้ำมันโลกจะสั่นไหม จีนกับรัสเซียจะเข้าแทรกแซงหรือไม่ แล้วไทยหรืออาเซียนมีบทบาทยังไงในเกมใหญ่นี้ ตอนหน้าผมจะขยายให้ลึกขึ้นแน่นอนครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ ถ้าชอบแนววิเคราะห์ข่าวเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วคอมเมนต์หน่อยครับ ว่าคุณคิดยังไงกับดีล F-35 ของซาอุ คิดว่าเป็นก้าวแห่งความมั่นคง หรือประกายของความขัดแย้ง ผม TANIN Podcast ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ